หลายประเทศในช่วงเวลานี้อากาศยังแปรปรวนนะครับปรากฏว่าที่อินเดียแล้วก็จีนครับเจอกับภาวะคลื่นความร้อนส่งผลทำให้อากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่แล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้นต่อเนื่องไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ซึ่งอาจจะกระทบกับสุขภาพร่างกายของประชาชนโดยตรงแต่ว่าถ้าไปดูสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมของในบางประเทศอย่างเช่นที่สเปนปรากฏว่าค่อยๆคลี่คลายขึ้นตามลำดับบางจุดที่เคยมีสถานการณ์น้ำท่วมขังสูงก่อนหน้านี้อย่างเช่นที่สนามบินในบางเมืองตอนนี้ระดับน้ำก็ค่อยๆลดลงจนใกล้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าที่ชิลีครับตอนนี้ยังคงต้องมีการแจ้งเตือนภัยในระดับสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเพราะว่ามีโอกาสที่ยังคงจะมีฝนตกต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับซึ่งที่เมืองอาราโกในเขตภูมิภาค บิโอบิโอ ของชิลีครับยังมีสถานการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงมีรายงานบ้านเรือนประชาชนประมาณ สี่ร้อย หลังที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำหลังจากน้ำในแม่น้ำสองสายไหลทะลักเข้าท่วมด้านตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงขณะที่หน่วยงานป้องกันภัยพิบัติของชิลีต้องประกาศเตือนน้ำท่วมในระดับสูงสุดหรือระดับสีแดงทั่วภูมิภาค บิโอบิโอ พร้อมกับเตือนว่าจะยังมีฝนตกต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันนี้ซึ่งฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้การจราจรในเขตนี้มีปัญหาซึ่งก็มีประกาศว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ระดับปานกลางไปจนถึงฝนตกหนักและลมพัดแรงทั้งในพื้นที่แถบตอนกลางและตอนใต้ของชิลีไปจนถึงช่วงวันศุกร์นี้ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมไฟฟ้าดับและดินถล่มตามมาได้ ส่วนทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงซานติอาโกของชิลีนะครับก็ต้องออกประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักและลมแรงโดยขอให้ชุมชนไทยในพื้นที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดและก็ต้องคอยติดตามการประกาศแจ้งหยุดทำการของโรงเรียนและสถานที่ราชการสำคัญต่างๆขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักหรือพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดดินถล่มและเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไฟฟ้าดับเป็นเวลานานซึ่งถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นสามารถติดต่อประสานไปได้ยังสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงซานติอาโกของประเทศชิลีผ่านการส่งข้อความหรือว่าโทรศัพท์สายด่วนได้ทันทีนะครับ คราวนี้ไปต่อกันที่สถานการณ์ในประเทศสเปนกันบ้างที่เมืองเปามาบนเกาะมายอร์กาที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังยังเผชิญกับฝนตกหนักทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่หนึ่งในนั้นก็คือในพื้นที่ท่าอากาศยานโซนแซงโจนซึ่งเป็นสนามบินใหญ่อันดับสามของสเปนทำให้ทางสนามบินต้องระงับการให้บริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยโดยเที่ยวบินในฝั่งขาออกต้องถูกเลื่อนออกไปส่วนเที่ยวบินในฝั่งขาเข้าต้องเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดที่ท่าอากาศยานอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงแทน แต่สถานการณ์ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสนามบินตอนนี้สามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้วหลังจากที่ฝนเริ่มลดลงแต่ว่าก็ยังมีเครื่องบินอีกหลายลำที่ต้องจอดแช่น้ำอยู่บนทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ในจุดที่มีน้ำท่วมขณะที่มีภาพของผู้โดยสารต้องยืนเข้าคิวยาวที่บริเวณด้านนอกสนามบินหลังจากที่ก่อนหน้านี้เที่ยวบินหลายสายถูกแจ้งยกเลิกหรือว่าต้องล่าช้าออกไป เช่นเดียวกันครับที่บริเวณด้านนอกที่ลานจอดรถพบว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่ประมาณครึ่งล้อซึ่งทางอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสเปนรายงานว่าที่ผ่านมาที่เฉพาะสนามบินมายอร์กาจุดนี้นะครับมีการบันทึกปริมาณฝนตกสูงสุดได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงทำให้เกิดความเสียหายตามมา ไปต่อกันที่สถานการณ์ภัยธรรมชาติที่บราซิลครับมีเหตุการณ์ไฟป่าที่ขยายวงจนสร้างความเสียหายและสร้างผลกระทบกับพื้นที่ชุ่มน้ำแพนทานอล หลังจากต้นไม้ถูกไฟไหม้และก็ไฟป่าลุกลามไปในจุดที่ใกล้กับพรมแดนของโบลิเวียซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ไฟป่าที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่ ปีของบราซิลนับตั้งแต่เกิดเหตุไฟป่าที่อเมซอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไฟป่าได้ลุกลามขยายไปในพื้นที่ชุ่มน้ำแพนทานอลซึ่งอยู่ทางตอนกลางของประเทศมาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมและเผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนไร่ โดยข้อมูลดาวเทียมของทางสถาบันวิจัยอวกาศแห่งชาติของบราซิลรายงานเพิ่มเติมว่าจุดไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชุ่มน้ำแพนทานอลนี้เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วทำให้เกิดความเป็นห่วงว่าสถานการณ์ฤดูกาลไฟป่าซึ่งปกติแล้วจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมและมีจุดสูงสุดก็คือประมาณเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนปรากฏว่าปีนี้สถานการณ์ไฟป่าเกิดขึ้นเร็วแล้วก็รุกรามรุนแรงมากกว่าทุกปีจึงมีคำเตือนว่าพื้นที่ชุ่มน้ำในจุดนี้อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งตามมาเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณร้อยละห้าสิบ ซึ่งพื้นที่ชุ่มน้ำแพนทานอลในบราซิลนั้นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเขตร้อนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่แต่เฉพาะตั้งอยู่ในเขตบราซิลแต่ว่ายังครอบคลุมไปในประเทศข้างเคียงทั้งโบลิเวียและก็ปารากวัยด้วยนะครับ พอพูดถึงไฟป่าไปต่อกันที่สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผลจากคลื่นความร้อนนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศอินเดียหน่วยงานด้านสาธารณสุขของรัฐโอริสารายงานผู้เสียชีวิตจากผลจากคลื่นความร้อนเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่เสียชีวิตจากภาวะโลกลมแดดก่อนหน้านี้ที่อินเดียก็มีการรายงานผู้เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันประมาณ หกสิบ คนในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาและมีผู้ที่ต้องล้มป่วยจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดถึง สองหมื่นห้าพัน คนทั่วประเทศซึ่งถือว่าอินเดียในช่วงเวลานี้กำลังเผชิญกับผลกระทบจากภาวะคลื่นความร้อนยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการบันทึกสถิติเป็นต้นมาโดยเป็นผลมาร่วม ยี่สิบสี่ วันแล้วนะครับอุณหภูมิในบางจุดสูงสุดถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสอย่างทางตอนเหนือของอินเดียเจอกับอากาศร้อนจัดมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วเดือนพฤษภาคมอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสแล้วก็คลื่นความร้อนจะส่งผลกระทบต่อเนื่องทั้งในอินเดียทางตอนเหนือและฝั่งตะวันออกต่อไปอีกอย่างน้อยๆ ห้า วันก็คือไปจนถึงช่วงของต้นสัปดาห์หน้า ไม่ใช่แต่เฉพาะที่อินเดียนะครับที่จีนก็เช่นเดียวกันทางอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีนรายงานว่าจีนกำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันมาหลายวันหนึ่งในนั้นก็คือที่มณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของประเทศอุณหภูมิไปแตะถึง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสและมีคำเตือนว่าจะส่งผลกระทบต่อด้านพลังงานการเพาะปลูกและสุขภาพร่างกายของประชาชนและในกรุงปักกิ่งเองซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับต้องประกาศเตือนภัยคลื่นความร้อนในระดับสีส้มหรือระดับสามเพราะว่าอุณหภูมิในพื้นที่ยังคงสูงขึ้นไม่หยุดล่าสุดอุณหภูมิไปอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วซึ่งก็คาดว่าอุณหภูมิในแถบภูมิภาคนี้น่าจะยังคงอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์นะครับอย่างในพื้นที่ทางตอนเหนือของเขตซินเจียงอุณหภูมิน่าจะสูงไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน ขณะที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบนี้ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจในแต่ละท้องถิ่น และก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำให้มีการไปสร้างโอกาสสำหรับบางธุรกิจก็คือการบำบัดด้วยการอาบทรายเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้หลายคนจึงเดินทางไปที่เมืองทูปันทางตะวันออกของเขตซินเจียงเพื่ออาบทรายบำบัดจำนวนมากอย่างปีที่แล้วครับมีการบันทึกข้อมูล ถึงการอาบทรายว่ามีคนให้ความสนใจไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คนและปีนี้เชื่อว่าน่าจะมากกว่าสถิติเดิมที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับเพราะปกติแล้วการบำบัดด้วยการอาบทรายตามความเชื่อของคนจีนนะครับเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนของทุกปียิ่งในช่วงนี้ก็อากาศร้อนจัดด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ